สวัสดีครับ ผมนายวสันต์ ล่องวิเชียรกับนาย ธงชัย ลี้จงเพิ่มพูน คนเดิมครับผม เดี๋ยวดูชื่อวนอีกทีนึง ครับ อันนี้ติดตามนี้ครับเอาวันนี้จะทดสอบ 74LS393 ครับ เริ่มกันเลย 74LS393 เนี่ยมันเป็นIC ที่นับบิต ไม่นะบิตขึ้นครับ ผมมาทดสอบ 4 บิตก่อนนะครับ มันจะนับขึ้นทีละ1ครับ อย่างเช่น 001 0010 0011 0100 0101 อะไรอย่างนี้ขึ้นไปอย่างนี้เรื่อยๆครับ มาเริ่มกันเลย นี่ครับผมก็ต่อ 4 บิตตามนั้นเลย ก็คอกติ๊กไปเรื่อยๆปึ๊บเอาหนึ่งครับ เอาใหม่ ผมจะวนให้มันเป็น0ก่อน นี่มันเป็นอะไรแล้วเนี่ย 8 แล้วเนี่ย โอ้ย มา 9 10 11 12 13 14 15 แล้วก็วนที่0ครับ ก็เริ่ม0ใหม่ โอเค ก็อย่างนี้ไปเรื่อยๆครับ โอเค จบครับ ผมก่อนจบการนำเสนอเพียงนี้